สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่ถนนสีลมนะครับ จะพาเพื่อนๆมาพบกับการปรับปรุงภูมิทัศน์บนถนนสีลมครับ ว่าจะคืบหน้าไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับ และคลิปนี้ก็จะมีบอกนะว่าเริ่มสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่และมีกำหนดเสร็จเมื่อไหร่ครับงั้นตามมาชมพร้อมๆกันเลยครับ ด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คือสะพานไทยญี่ปุ่นนะครับ ส่วนมองตรงเข้าไปก็คือสวนลุมพินีครับเพื่อนๆ ถนนด้านล่างก็คือถนนพระรามสี่ตัดกับถนนสีลมครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปที่ถนนสีลมนะครับ บริเวณทางเท้าด้านหน้าก็ตามภาพครับเพื่อนๆ ค่อนข้างเก่าแล้วก็ชำรุดค่อนข้างเยอะเลยนะ ตามภาพเลยครับ ฝั่งที่ผมอยู่ก็คือฝั่งสีลมซอยสองครับ ฝั่งนี้ยังไม่มีการปรับปรุงอะไรนะเพื่อนๆ เครื่องไม้เครื่องมือของการก่อสร้างก็ยังไม่มีครับ แต่บริเวณฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นอันนั้นจะมีการค่อนข้างที่จะลงพื้นที่แล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ตอนนี้ผมข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ อันนี้คือบริเวณ ริมทางเท้าไว้นะ ซึ่งก็เรียกว่าอยู่ระหว่างการที่จะเตรียมก่อสร้างนั่นแหละเพื่อนๆ มีการกั้นไว้ มีการเตรียมอุปกรณ์อะไรมาวางไว้บ้างละ เราจะเห็นทางเท้าแบบนี้นะเพื่อนๆ ตลอดแนวของถนนสีลมเลยครับ เฉพาะฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้นยังไม่เห็นมีการก่อสร้างครับ บริเวณทางเท้าที่แอดเดินถ่ายนะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นของกินของใช้แล้วก็ลอตเตอรี่ครับ เรียกว่าขายตลอดแนวถนนเลยครับเพื่อนๆ ด้านหน้าคือสถานีศาลาแดงครับเพื่อนๆ จะตั้งอยู่บนถนนสีลมเลยนะครับ แล้วก็การเดินทางนี่สะดวกมากนะ ถ้าใครมาย่านเนี้ยครับ มีทั้งรถไฟฟ้า บี ที เอส มีทั้ง เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินนะ ถึงสีลมหมดเลยครับ ค่อนข้างสะดวกครับเพื่อนๆ แล้วก็การปรับปรุงภูมิทัศน์ครั้งนี้แอดเห็นด้วยนะอย่างยิ่งเลย เพราะว่าย่านสีลมเองก็เป็นย่านที่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ บวกกับมีสำนักงานอาคารพาณิชย์ค่อนข้างเยอะเลยเพื่อนๆ ไหนจะนักท่องเที่ยวอีกนะครับ การปรับปรุงภูมิทัศน์แอดเองก็เลยมองว่าสำคัญมากเลย และก็อยากให้ต่อยอดไปในบริเวณอื่นๆด้วยนะ นอกจากบริเวณสีลมนะครับ ประเทศที่พึ่งการท่องเที่ยวอย่างประเทศไทยนะครับ พวกงานภูมิทัศน์แอดเองมองว่า เป็นอะไรที่น่าจะทำอย่างยิ่งเลย อย่างเร่งด่วนเลยแหละเพื่อนๆ ระหว่างที่แอดเดินถ่ายนะครับ บอกตามตรงเลย คือไม่เจอคนงานก่อสร้างเลยครับ ตอนนี้แอดเองก็กำลังจะเดินมุ่งหน้าไปทางถนนนราธิวาสนะเพื่อนๆ ทางด้านนี้นะครับก็มีป้ายประกาศนะครับบอกว่าสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร อยู่ระหว่างการปรับปรุงภูมิทัศน์ครับบนถนนสีลมช่วงจากถนนนราธิวาสราชนครินทร์ถึงถนนพระรามสี่ครับในพื้นที่เขตบางรัก เริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกห้า ครับถึง สาม พฤศจิกายน หกห้า ก็รวมๆแล้วประมาณ ห้า เดือนครึ่งครับเพื่อนๆนี่ก็ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาที่ผ่านมาเพื่อนๆเราก็มาลุ้นกันนะว่าจะเสร็จตามกำหนดหรือเปล่าครับยังไงเดี๋ยวแอดก็มาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะสำหรับที่เนี่ย บริเวณเกาะกลางถนนใต้ บี ที เอส ก็มีการเคลียร์พื้นที่นะเพื่อนๆโล่งเลยครับ ต้องรอดูนะว่าจะเอาต้นไม้อะไรมาลงครับ บริเวณจุดตัดตรงสี่แยกด้านหน้านะครับก็เป็นจุดตัดระหว่างถนนสีลมกับถนนนราธิวาสครับเพื่อนๆเป็นจุดเริ่มต้นของงานปรับปรุงภูมิทัศน์นะตั้งแต่แยกตรงนี้ครับ ยาวตามทางที่เราเดินมาเลยไปถึงบริเวณตรงสะพานไทยญี่ปุ่นเลยครับบริเวณฝั่งนั้นเลยนะ ยังไงเดี๋ยวแอดเองก็จะมาอัปเดตบริเวณนี้ให้ชมเรื่อยๆนะ เชื่อว่าหลายๆท่านก็อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบริเวณนี้เหมือนกันครับ ส่วนถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q Like สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ